ในช่วงสถานการณ์บ้านเมืองเวลาแบบนี้นะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย ผมก็เข้าใจทุกคนนะว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะมีความเครียดจากการได้รับฟังข่าวสาร หรือว่าได้ดูข่าวดูทีวี ฟังพอดแคสต์เองก็ตามเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่รู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยเราได้รับรู้ข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความหดหู่มีความเศร้าใจ มีความเสียใจ แล้วก็เราก็ต้องห่างกับคนที่เรารักหรือว่าห่างกับครอบครัวของเราเมื่อเราแบบต้องออกมาอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่เราแบบไม่ได้เจอกับครอบครัวนะครับ ก็จะมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งในช่องของผมที่ ทุกๆครั้งที่ผมรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึก หดหู่กับมันจากสถานการณ์ต่างๆ นี้ ก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือน้ำหอมนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ทั้งหมด 8 น้ำหอมด้วยกันนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก feel good อย่างน้อยก็จำลองสถานการณ์จำลองความทรงจำกับน้ำหอมกลิ่นนั้น ที่คุณฉีดแล้วคุณจะรู้สึกดีหรือว่าทำให้คุณ remind ไปถึงคนรักของคุณครอบครัวของคุณได้นะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ผมเนี่ยจะมาแชร์ละกันแชร์ น้ำหอมของผมนะทั้งหมด 8 กลิ่นเนาะที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วผมรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่ามันช่วยเราให้เรารู้สึกดี ช่วยบรรเทาความรู้สึกของเราช่วยฮีลตัวเอง ให้แบบอย่างน้อยก็รู้สึกดีกับช่วงเวลานี้ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งละกัน แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราไม่เครียดกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมากจนเกินไปนะครับ ก็ขอแบ่ง category อย่างนี้แล้วกันว่า category แรกก็คือน้ำหอมที่ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย กับ category ที่ 2 ก็คือทำให้รู้สึก ดีเมื่อเราฉีดกลิ่นนั้นนะครับ ต้องแยกก่อนว่าผ่อนคลายกับรู้สึกดี ในคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าน้ำหอมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเนี่ย มันจะออกไปทางมีความสดชื่นเนาะมีความสดชื่น มีความ fresh รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกแบบว่าอยู่บ้านสบายๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ว่าน้ำหอมที่ทำให้รู้สึกดีเนี่ย ในความคิดของผมแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย มันจะเป็นน้ำหอมที่แบบไม่ได้มีความสดชื่นมากขนาดนั้น แล้วก็เป็นกลิ่นบางกลิ่นที่แบบมีความหนักขึ้นมา มีความหวาน มีความแบบ ไม่ได้เหมาะกับใช้ในตอนกลางวันหรือว่าไม่ได้เป็นแบบทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่ผมฉีดน้ำหอมเหล่านี้เนี่ยผมก็จะรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเอง อย่างน้อยรู้สึกดีรู้สึกแบบอย่างน้อยแค่ได้กลิ่นอ่ะก็รู้สึกดีแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบอาจจะแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่ทำให้ผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน category ที่ 2 แล้วก็ category สุดท้ายเนี่ยก็คือผมขอตั้งชื่ออย่างนี้ว่า 3 เวลาหลังอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอ ปิดไปก่อนแล้วกันว่าไอ้ category ที่3เนี่ยมันคืออะไรเนาะก็ขอเริ่มจาก category แรกก่อนแล้วกันครับก็คือน้ำหอมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ โอเคนะครับกลิ่นนี้เนี่ยผมทำ duplication นะครับทำเปรียบเทียบไปแล้วเนาะก็อยู่ในคลิปของวันที่30 มิถุนายนครับนั่นก็คือ Afnan Supremacy in Heaven นั่นเองนะครับกลิ่นนี้เนี่ยก็เป็น dupe ของ Creed Silver Mountain Water นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า มีความเย็นมีความ citrus ให้ความผ่อนคลายดีมากๆนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาแบบนี้ช่วงเวลาที่ฝนตกอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมถ่ายอยู่นะเป็นหน้าฝนแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีความสบายมันมีความผ่อนคลายแล้วก็ความติดทนนานของเขาถือว่าติดทนนานดีมากๆแต่ว่าโอเคว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าแบบคุณเครียดกับงานหรือว่าคุณทำงานต่อทั้งวันอะไรเงี้ย กลิ่นน้ำหอมของคุณมันอาจจะแบบทำให้คุณไม่ได้กลิ่นของมันอะไรเงี้ยคุณก็สามารถเติมตลอดทั้งวันได้เพราะว่าเราอยู่บ้านหรือว่าแบบเราพกไปที่ทำงานอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็คือแบบพกไปที่ทำงานได้หรือว่าอยู่บ้านคุณสามารถฉีดเติมได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในคลิปของสิ้นเดือนนี้นะครับก็รอติดตามกันได้7น้ำหอม7อันดับน้ำหอมนะครับกลิ่นดอกไอริสนะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์คนไทยแล้วก็มีชื่อว่า Mid Beach Breeze นะครับเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมลองครั้งแรกจาก คนที่ผมไปติดต่อหลอดแบ่งเขาเนี่ยก็เขาได้ดูช่องผมด้วยนะครับก็ขอบคุณเขามากๆนะครับแล้วก็ เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมลองครั้งแรกแล้วผมว้าวกับกลิ่นนี้มากๆมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นไอติมไอศครีมมะนาวและมีความซ่าๆมีความเย็นๆมากๆในช่วงแรกนะครับแล้วก็ผมว่ากลิ่นมันดูผ่อนคลายมากๆไม่ค่อยนึกถึงชายหาดชายทะเลสักเท่าไหร่แบบไม่ค่อยนึกถึงกลิ่นแบบ aquatic หรือว่า watery ozonic สักเท่าไหร่แต่ว่ากลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเรานั่งอยู่บนชายหาดที่แบบห่างไกลจากทะเลพอสมควรแล้วกินไอศครีมกินน้ำมะนาวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผ่อนคลายและกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ติดผิวมากๆผมฉีดที่แบบข้างในเสื้ออะไรเงี้ยเป็นกลิ่นที่ติดเสื้อมากๆแล้วก็ถึงแม้ว่าการกระจายตัวของเขาช่วงแรกอาจจะแบบดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังก็มีความแผ่วลงไปแต่คุณสามารถพกขวดแบบนี้ไปเติมได้แล้วก็ผมรู้สึกว่ามิดตัวนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ performance ของเขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ โอเคยังอยู่ใน category ที่1นะครับก็คือน้ำหอมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับและตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นกลิ่น ส้มโอที่หรูที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมเคยดมมานะครับนั่นก็คือ Alexandria นะครับ Black Panther นะครับกลิ่นนี้ก็ให้แรงบันดาลใจนะครับมาจากกลิ่นของ Bulgari Le Gem Taiga นะครับเป็นกลิ่นส้มโอที่ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็อุ้ย ฝาร่วงนะครับที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้นเป็นน้ำหอม Summer Fragrance เป็นน้ำหอมที่แบบเหมาะกับช่วงเวลาฝนตกแบบนี้มากๆนะครับ มันให้ความ fresh spicy ของส้มโอและ กลิ่น spicy ของแบบตระกูลพวกโน้ตของ spicy เนาะแล้วก็มีความเป็น woody นะครับแล้วก็มี ambroxan ambergris ด้วยซึ่งทำให้กลิ่นเนี่ยมีความน่าสนใจมีความติดทนนานมากขึ้นเป็นกลิ่นที่แบบผมฉีดตั้งแต่เช้าแล้วก็ผมไม่จำเป็นที่ต้องพกหลอดแบ่งไปเติมหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพกขวดแบบนี้ไปเติมเลยเพราะว่าเขาได้กลิ่นตลอดเวลาแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆนะครับเป็น Summer Fragrance ที่ติดทนนานมากๆแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนลองดูกลิ่นนี้เพราะว่าเป็นกลิ่นส้มโอที่ผมรู้สึกว่ามีความแพงมีความหรูหราแต่เข้าถึงง่ายดูใช้งานง่ายมากๆนะครับ โอเคมาถึง category ที่2นะครับก็เป็น category ที่ทำให้น้ำหอมที่ทำให้ผมรู้สึกดีนะครับก็ตรงนี้เนี่ยคือ Alexandria Chocolate Dream นะครับกลิ่นนี้ให้แรงบันดาลใจมาจากตัว Xerjoff Lira นะครับเป็นน้ำหอมออกแนวผู้หญิงหน่อยออกแนว gourmand feminine แบบผู้หญิงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า เขาออกตัว Xerjoff Italica มาเนาะซึ่งเป็นแบบมีความเป็น gourmand แบบผู้ชายแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้ลองตัว Alexandria ที่เขาโคลนตัว Italica แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นมันมีความหวานมันมีความ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผมชอบมากกว่าตัว Chocolate Dream หรือว่าตัว Xerjoff Lira ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ มันเป็นกลิ่นแนว gourmand อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้เหมาะกับ category ที่2เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับฉีดใช้ทุกวันหรือแบบว่าไม่ได้เป็น everyday use เป็น everyday scent สักเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อเราได้กลิ่นอ่ะเมื่อผมได้กลิ่นเองเนี่ยผมก็จะรู้สึกดีกับมันนะครับก็เลยอยู่ใน category ที่2แล้วก็เป็นกลิ่นแนว gourmand เป็นกลิ่น ช็อกโกแลตที่ผมรู้สึกว่ามัน blend ออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ทำให้นึกถึงขนมทำให้ผมรู้สึกหิว <laughs> แล้วก็อยากกินขนมขึ้นมาทันทีเลยนะครับ โอเคตัวต่อมานะครับคงไม่ต้องพูดถึงกลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะนะครับถ้าคุณได้ยินเสียงตัวนี้นะครับคุณน่าจะรู้นะครับว่าน้ำหอมอะไรนะครับ <laughs> Jean Paul Gaultier นะครับ Le Beau นั่นเองนะครับเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็ยังคง ติดอยู่ในใจผมตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นมะพร้าวเป็นกลิ่น creamy ของ tonka bean และก็วานิลาที่ blend ออกมาได้ดีแล้วก็ unique มากๆนะครับจากบ้านของ Jean Paul Gaultier นะครับแน่นอนใช้ในชีวิตประจำวันน่าจะเลี่ยนและก็น่า จะเบื่อง่ายแต่ว่าเมื่อผมแบบว่า กลิ่นเนี้ยช่วงหลังยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่เมื่อแบบเรารู้สึกเครียดหรือว่าเรารู้สึกอยากผ่อนคลายเราอยากรู้สึกดีอ่ะผมก็จะแบบเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบขึ้นมาดมแล้วก็ ฉีดที่ผิวแบบฉีดลองที่ผิวอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ทับกับกลิ่นที่เราใช้ในประจำวันอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาได้ดีมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนลองดูเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบไม่ค่อยพูดถึงกันในบ้านของ Jean Paul Gaultier สักเท่าไหร่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับของ category ที่2นะครับก็คือน้ำหอมที่ทำให้ผมรู้สึกดีนะครับก็คือ Rasasi นะครับ Qasamat Ebhar นะครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น gourmand อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า unique มากๆแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเลยเท่าที่ลองมาครับไม่ได้โคลนตัวไหนด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆครับคือวานิลา floral แล้วก็ gourmand นะครับ gourmand ที่มันออก fruity หน่อยที่มันออกมีความเป็นกลิ่นแบบวานิลาให้ความ creamy หน่อยแล้วก็ เพิ่มกับกลิ่นของ floral ที่ blend ออกมาได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผมชอบที่สุดในไลน์แล้ว แล้วก็เป็นกลิ่น gourmand ที่ผมรู้สึกว่า เมื่อเทียบกับตัว Chocolate Dream อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกความชอบของผมเนี่ยเท่าเทียมกันเลย แต่ว่าผมได้ตัวนี้มาก่อนเนาะทุกครั้งที่ผมดมผมก็จะรู้สึกว่า แนว gourmand เนี่ยมันเป็นแนวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 2 กลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นแนว gourmand ที่ผมแบบหยิบมาดม หยิบมาลองบ่อยที่สุดแล้วนะครับ โอเคมาที่ category ที่ 3 แล้วก็เป็น category สุดท้ายนะครับ มีน้ำหอมในหมวดนี้เนี่ยทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะครับ category นี้เนี่ยมีชื่อว่า 3 เวลาหลังอาหารเนาะทำไมถึงชื่อนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งคิดได้นะครับมาจากตอนที่ผมขับรถกำลังจะกลับบ้านมาถ่ายคลิปนี้นี่แหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้กับอีกกลิ่นหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามันติดผิวดีก็จริง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันกระจายตัวได้ช่วงหลังอะนะมันกระจายตัวได้น้อยกว่าตัวที่ 6 ตัวที่ผ่านมานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณอยู่บ้านหรือว่าคุณอยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ย2ตัวเนี้ยสามารถพกไปฉีด คุณสามารถพกหลอดแบ่งไปฉีดได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ ปกติถ้าคุณทำงานในออฟฟิศใช่ไหมช่วงเช้าคุณก็จะฉีดน้ำหอมไปแล้ว1รอบใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงบ่ายอย่างเงี้ยเมื่อคุณกินข้าวเสร็จบางคนเขาก็จะแบบมีเวลาว่างสักแบบ10นาที20นาทีก็เข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็จะพกหลอดแบ่งจะพกน้ำหอมไปเติมตอนที่แบบคุณอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยก่อนที่จะเข้ามาทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ยนะครับเมื่อเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องกินยาตามใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกินข้าวเสร็จเราก็ต้องมาเติมน้ำหอมแล้วเราค่อยไปทำอย่างอื่นไปทำงานไปทำอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของ category นี้นะครับก็คือ3เวลาหลังอาหารนั่นเองนะครับก็ขอเริ่มที่กลิ่นแรกเลยนะครับนั่นก็คือ Paco Rabanne Ultra Red Men นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความสดชื่นเหมือนกันนะให้ความสดชื่น มันก้ำกึ่งระหว่างทำให้รู้สึกดีทำให้รู้สึกผ่อนคลายแต่ว่าที่ผมเลือกมาอยู่ใน category นี้นะเพราะว่ามัน performance ของมันค่อนข้างที่จะดีในช่วงแรกๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันติดผิวดีแต่ว่ามันค่อนข้างจะกระจายเบาไปหน่อยนะครับก็เลยให้อยู่ใน category ที่3แล้วกัน มันมีความสดชื่นของส้มของ มะนาวของเบอร์กามอตและ blend กับกลิ่นที่แบบของ praline ของวานิลาของ tonka bean ให้ความ creamy แล้วตัว praline อย่างเงี้ยก็ทำให้มีความ gourmand มากขึ้นก็เลยแบบเป็นกลิ่นที่แบบมีความ citrus แล้วก็มีความ gourmand ที่ลงตัวมีความหวานที่พอดีมากๆนะครับแล้วก็ให้ความคล้ายคลึงกับตัว Ultra Trace ด้วยแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้ลองเนาะแต่ว่ากลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าหาได้ง่ายกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมจะนำมารีวิวเต็มๆในช่วงเดือนหน้าเดือนสิงหาคมด้วยนะครับกับอีกกลิ่นหนึ่งของแบรนด์ของเขานะครับก็รอติดตามกันได้แล้วกันนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้ก็คือ Day Off Studio กลิ่นอเมริกาโน่นะครับเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าผม มีโอกาสได้ลองน้ำหอมของเขาอะเมื่อช่วงแรกๆที่ทำคลิปที่ทำ YouTube น้ำหอมแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสมารีวิวสักทีแล้วก็ผมก็ได้ยินกลิ่นเนี้ยมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสลองเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยช่วงปีเนี่ยนะครับเขาจะเปิด pre-order ทุกๆเดือน แล้วก็เดือนนี้ที่ผมได้ขวดขนาด 10 มิลแบบนี้มาพอดีนะครับ กลิ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีขวดแบบขวดเต็มขวดใหญ่ไหมแต่ว่าที่เขาขายอยู่ในช่วงเดือนนี้ที่ผม pre-order มาเนี่ยก็จะอยู่ในปริมาณ 10 มิลนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นอเมริกาโน่เลยนะครับ เป็นกลิ่นกาแฟ เป็นกลิ่นอเมริกาโน่ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความ floral หน่อยๆ มีความ floral นิดๆ กาแฟไม่ได้หนักมาก กาแฟมีความใช้งานง่ายๆ อย่างช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ย ผมว่าอากาศร้อนๆอ่ะ กลิ่นเนี้ยก็ไม่ได้ทำลายล้างจนเกินไป แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบออกแดดก็ยังโอเคอยู่นะเงี้ยเป็นกลิ่นกาแฟที่มีความเบาบาง ไม่ได้หนัก ไม่ได้เข้ม แล้วก็แบบไม่ได้คุกรุ่น ไม่ได้ทำให้รู้สึก warm and spicy จนเกินไปนะครับ และมีความหวานที่แทรกเข้ามาได้ดีปานกลาง ไม่ได้เป็นกาแฟที่หวานจัด ไม่ได้เป็นกาแฟที่หวานน้อย แต่ว่ามันหวานได้พอดี แล้วก็blend กับโน้ตอื่นๆ ได้ดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเต็มๆไว้ในช่วงต้นเดือนหน้าละกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น 8 น้ำหอมที่ทำให้ผมรู้สึกดี รู้สึก feel good รู้สึกผ่อนคลายที่ทำให้เราหลุดจากความเศร้า ความเสียใจ ความโมโห ความรู้สึกไม่ดีต่างๆ กับเรื่องราวในปัจจุบันเนาะก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนหน่อยละกันนะครับว่าทุกคนคิดยังไงกับ8น้ำหอมนี้นะครับ หรือว่าทุกคนเนี่ยมีน้ำหอมกลิ่นไหนไหมที่ทำให้คุณรู้สึก feel good รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ผมยังไม่ได้เจอกับแฟนเนาะเพราะว่าอยู่คนละที่กันเนาะแต่ว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยมีน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างนะครับที่ทำให้คุณนึกถึงแฟนของคุณ หรือว่าทำให้คุณนึกถึงคู่รักของคุณที่แบบว่าคุณอยู่ไกลกันนะเนาะแล้วแบบมีน้ำหอมกลิ่นไหนไหมที่ทำให้รู้สึกถึงแฟนของคุณหรือแบบรู้สึกถึงกันอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับหรือว่ามีน้ำหอมกลิ่นไหนที่ทำให้คุณรู้สึก feel good รู้สึกผ่อนคลายก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้เช่นกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ